สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาชวนคุยนะครับว่าทำไม Content Creator สาย Programming ในไทยมีน้อยจังเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ เคมติชนมณีกาศนะครับ Founder ของ Float16 นั่นเอง นะครับผม ไปเริ่มกันที่ ที่มานะครับของโพสต์นี้โพสต์เมื่อประมาณวันที่ 11 พฤษภา นะครับผมเมื่อประมาณ 3 สัปดาห์ที่แล้วเนาะ นะครับผมโดย ตัวโพสต์เนี่ยเขียนว่าทำไม Content Creator ฝั่ง Programming ในไทยมีน้อยจังเลย ก่อนหน้านี้ถ้าตามผมนะครับตัว VulturePrime ก็จะเห็นนะครับว่า เราทำ Content ฝั่ง Programming เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็เนื้อหาค่อนข้างที่จะ niche ด้วย นะครับผมวันนี้ก็เลยถือโอกาสมา เล่านะครับว่า ในมุมของผมละกันนะครับภาพรวมเป็นยังไงบ้างทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศเนาะ นะครับ ก็อันดับที่1มาคุยกันก่อนว่า ในไทยทำไมมีน้อย แต่อีกมุมหนึ่งผมอยากชวนตั้งคำถามนะครับว่าในไทยมีน้อยหรือ ต่างประเทศมันเยอะ นะครับ ต้องดูก่อนว่าในไทยมันน้อยต่างประเทศมันเยอะนะครับถ้าเราบอกว่าไทยมันน้อยเมื่อเทียบกับต่างประเทศทำไมต่างประเทศถึงเยอะนะครับผมก็จริงๆแล้วเหตุผลนะครับที่ต่างประเทศเขามี Content คนทำ Content พวก programming เยอะเขียนโค้ดเยอะนะครับเพราะว่า อันดับที่1นะครับผมก็คือ ไม่แน่ใจทุกคนรู้จักตำแหน่งที่ชื่อว่า Dev advocate Dev relation หรืออีกชื่อหนึ่งอะไรล่ะ Tech Evangelist อะไรต่างๆทำนองนั้นไหมนะครับถ้าใครรู้จักเนี่ยก็จะอ๋อนะครับว่าอ๋อจริงๆแล้วเหตุผลที่ต่างประเทศเรารู้สึกเหมือน นะครับเหมือนว่ามีเยอะเนี่ยจริงๆแล้วมันมาจากตัว เรานับ Content ที่มาจากอาชีพพวกนี้ด้วยนะครับถามว่าอาชีพพวกนี้ Dev advocate Dev relation ทำหน้าที่อะไรนะครับก็คือทำหน้าที่ในการทำ Marketing ให้คนรู้จัก Product ของเขาหรือว่ารู้จักเกี่ยวกับตัว Solution ของเขามากขึ้นนั่นเอง นะครับก็ ถ้าเปรียบเทียบนะครับทำไมเราเห็นตัว Line Developer ในไทยคน Active เยอะจังคนแชร์เยอะจังจริงๆแล้วมันคืออาชีพเขานะครับอาชีพเขาทำอะไรบ้างนะครับอาชีพตัว Dev Advocate Dev Relation เนาะหลักๆก็คือ ทำในส่วนของ Content ทำบล็อกทำ Article ทำ YouTube นะครับเกี่ยวกับสอนใช้งาน Line App สมมุตินะครับสอนใช้งาน Line App สอนใช้งาน Firebase สอนใช้งาน whatever Next.js V0 Lovable blah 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 นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วถ้า ถ้านะครับ เรานับ อาชีพพวกนั้นนะครับเป็น Content Creator ด้วยเนี่ย ก็ ไม่แปลกที่ต่างชาติจะมีเยอะกว่า ประเทศไทย นะครับผม อีกอย่างหนึ่งในประเทศไทยนะครับเนื่องจากตำแหน่ง Dev advocate Dev relation มันมีเฉพาะสำหรับบริษัทที่ทำซอฟต์แวร์ เพราะฉะนั้นแล้ว landscape อุตสาหกรรมก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับถ้าอย่างเช่นในไทยเราไม่ได้มี landscape อุตสาหกรรมเราเนาะไม่ได้มีบริษัทที่ทำซอฟต์แวร์เป็นกิจลักษณะ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะไม่เห็นที่ไหนเปิดรับตำแหน่งนี้เลยจะเห็นน้อยแบบน้อยมากนะครับหลักแบบ ให้ผมเดาน่าจะต่ำกว่า10คนที่มีอยู่ในไทยตอนนี้นะครับที่ถือ role นี้ตรงๆทำหน้าที่แบบโปรโมทสินค้าตรงๆ ตำแหน่งพวกนี้มันจะไม่ได้เหมือนกับเซลล์สักทีเดียวนะครับเซลล์คือปิดยอดเนาะทำยอดให้ได้เนาะแต่ตัว Dev advocate Dev relation เนี่ยมันเหมือนการทำให้เขาใช้แล้วใช้ต่อใช้ตลอดไปใช้ยังไงให้ efficient ใช้ยังไงให้มัน ลูกค้าสามารถอยู่กับมันได้นานเอาไปใช้และทำกำไรได้มากขึ้นมันเป็นอาชีพ แนวนี้นะครับมัน จริงๆมันเหมือนทำพวก demand gen นะครับ demand gen มันก็จะไปใกล้กับ demand gen มาถึง pre-sale engineer เนาะแล้วก็ค่อยไป sale cycle จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อีกเรื่องนึงก็คือ หรือว่าเราดูที่ภาษา นะครับ การที่เราบอกว่า Content Creator ต่างชาติเยอะ คำว่าต่างชาติ เรานิยามเขาต่างชาติยังไงคนอิตาลีพูดภาษาอังกฤษเรานับต่างชาติเดียวกัน คน เยอรมันพูดภาษาอังกฤษนับต่างชาติคน จีนพูดภาษาอังกฤษนับต่างชาติอินเดียพูดภาษาอังกฤษนับต่างชาติเพราะฉะนั้นผมมองว่า ถ้าเทียบกันที่ตัวภาษานะถ้าเทียบว่าทำไมภาษาไทยน้อยกว่าภาษาอังกฤษผมมองว่ามัน make sense ในตัวที่ว่า ก็ภาษาไทยคนใช้น้อยกว่าภาษาอังกฤษคนใช้ global ใช่ไหมครับภาษาไทยมันมีคนใช้แค่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นมันน้อยมัน ไม่แปลกนะครับเพราะฉะนั้นในมุมของผมนะครับในมุมของผมเนี่ยถ้าพูดว่า คนทำในไทยมันน้อยเพราะว่า คนทำในไทยมันน้อยจริงๆหรือว่าต่างชาติมันเยอะ ผมมองว่ามันน้อยด้วยจริงนะครับแต่ถามว่าต่างชาติมันเยอะเกินไปไหม ไม่ใช่เยอะเกินไปไหมสิมันเยอะไหมใช่มันเยอะแต่การเยอะเนี่ยเราต้อง segment ดีๆว่า มันเยอะเพราะว่าเป็น role เขาด้วยหรือเปล่า1ใช่ไหมครับ2ก็คือมันเยอะเพราะว่าเรานับ ภาษาอังกฤษเป็นภาษาเดียวเลยหรือเปล่า Let's say ประเทศไทยอาจจะมีคนทำ Content Creator ด้าน Programming เทียบเท่ากับ อินโด อะไรเซเฉยนะผมมีข้อมูลเทียบเท่ากับเวียดนามทั้งที่ประชากรเวียดนามเยอะกว่าไทยทั้งที่ประชากรอินโดเยอะกว่าไทย จริงๆเราก็อาจจะเยอะแล้วก็ได้นะครับจำนวนตัว Content Creator เพราะฉะนั้นแล้ว มันขึ้นอยู่กับบริบทว่าเราเทียบกับอะไรเนาะแต่ทางนั้นทางนี้ถามผมว่ามันน้อยไปไหมใช่ผมก็รู้สึกว่ามันน้อยจริงๆนะครับผม โอเค by the way อันนี้คือข้อมูลอันนี้คือ fact นะครับ ถัดไปนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือบางคน เนาะที่ เริ่มทำตัวคอนเทนต์นะครับแล้วก็ ทำออกมาแล้วแชร์ออกมาแล้วแล้วก็ได้ feedback ได้ engage นั่นนี่กลับไปได้ result กลับไปใช่ไหมครับ เราก็จะมีข้อที่เราคิดขึ้นมานึกขึ้นมาไวๆนะครับว่าบางทีลงทุนทำคอนเทนต์ไปแล้วคน engage น้อยนะครับ engage น้อย คนไม่ค่อยอ่านหรือว่าทำ YouTube ไปแล้ววิวไม่ค่อยขึ้นเลย นะครับผมเราก็อาจจะอนุมานได้ว่าคนไทยไม่ชอบคอนเทนต์แนว long form หรือเปล่าหรือคอนเทนต์แนว education content หรือเปล่านะครับ ผมก็จะมา argue ต่อนะครับมาให้ข้อมูลต่อเนาะว่า ไอการที่เรารู้สึกว่ามันน้อยเนี่ยจริงๆมันน้อยเพราะอะไรบ้าง นะครับ demand มันน้อยจริงหรือเปล่านะครับอันดับที่1นะครับที่ผมแชร์ก็คือว่า demand น้อยผมมองว่า ไม่จริง นะครับดูจาก ที่ผ่านมาของ VulturePrime ของ Float นะครับ Engage ล้นหลามมากอย่างเช่น ของ VulturePrime เนาะบางทีเมื่อก่อนเราเคยลงพวกอินโฟกราฟิกนั่นนู่นนี่เราลงไปแค่1 info 2 info คนก็แชร์กัน 200-300 คนละนะครับ 200-300 แชร์หรือแม้แต่ผม launch product อาทิตย์ที่แล้วเนาะก็ ยอดวิวประมาณหลักหมื่นนะครับหมื่น 15,000 ลงแค่ Facebook ที่เดียว เพราะฉะนั้น demand มันมีนะครับถามว่ามัน niche ไหมมันไม่ได้ niche นะครับ โอเคแล้วทำไมบางคนทำคอนเทนต์แล้ว engage ไม่ได้เยอะ นะครับผม การที่ engage ไม่ได้เยอะนะครับการที่คุณทำมีอีกเรื่องหนึ่งเนาะบางคนเขาทำตั้งใจทำคอนเทนต์ออกมาได้ดีนะครับเสียเวลาทำคอนเทนต์1 week นะครับ ทำออกมาเสร็จแล้วปุ๊บยอดวิวไม่ดีเลย คอนเทนต์ดี ไม่เท่ากับ คอนเทนต์ engage เยอะ อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิด นะครับคุณทำคอนเทนต์ดีไม่เท่ากับ engage เยอะ สิ่งที่ทำให้คุณ engage เยอะขึ้น คือนะครับ การโปรโมท นั่นเอง นะครับ คุณต้องรู้จักโปรโมท หลายคนถามผมว่าอ่ะแล้วจะโปรโมทยังไงเขาไม่ใช่สื่อหรือเขาต้องไปจ้างสื่อลงโปรโมทให้ นะครับ โปรโมทเนี่ยผมเข้าเรื่องของ Marketing ละกันนะครับ Developer ส่วนใหญ่คุณจะทำโปรโมทไม่เป็นคุณจะทำ Content ออกมาแล้ว ได้ engage น้อยเอาจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติและก็เป็นเรื่องที่ควรจะเป็นด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า เหมือนคุณลงทุนทำโฆษณาออกมาตัวหนึ่ง แล้วคุณไม่ได้เอาไปใช้งานที่ไหนเลยคุณไม่ได้เอาไปขึ้นบิลบอร์ดคุณไม่ได้เอาไปลงในกลุ่มของใครที่ไหนก็ตาม เรื่องนี้เป็นหัวข้อที่ผมเรียนรู้มานะครับตอนที่ทำก่อนช่วงที่ทำ VulturePrime แล้วกันมันคือเรื่องของ Channel และ Distribution นะครับ Channel ก็คือช่องทางในการโปรโมทและ การโปรโมทของคุณ Distribute นะครับการที่คุณเอาสื่อไปให้กับคนอื่น Channel หมายถึงอะไรบ้าง Channel หมายถึง ถ้าให้ผมยกตัวอย่างง่ายๆเห็นภาพนะครับ Facebook Group คุณได้โปรโมทใน Facebook Group อันไหนหรือเปล่า หรือแม้แต่ถ้าคุณไปไกลกว่านั้นก็คือ ซื้อ ad บางคนซื้อ ad เนาะ แต่ไม่จำเป็นต้องซื้อ ad ก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องซื้อ ad ก็ได้แต่การโปรโมทเนี่ยผมจะแนะนำว่า Facebook Group ใช่ไหมครับคุณโปรโมทถูกกลุ่มหรือเปล่าคุณจะโปรโมทแบบยิงหว่านทุกกลุ่มเลยก็ไม่ได้เดี๋ยวแอดมินก็แบนนะครับคุณทำตัวเหมือนสแปม นะครับผมการหา กลุ่มที่เหมาะการหา audience ที่ใช่ของคุณ คุณต้องรู้ก่อนนะ audience คุณคือใครนะครับคุณบอกว่าฉันทำ programming ออกมา ทำ Content ออกมามันคือ Content ที่ software engineer ทุกคนเสพได้ ผมว่าไม่จริงนะครับ บางครั้งคุณต้อง segment ย่อยลงไปอีกคุณทำ Content เป็น .NET คุณทำ Content เป็น Python Python มีฝั่งไหนอีก Python ฝั่งเขียนเว็บ Django ฝั่ง Data Scientist Data Scientist คุณ consider พิจารณาว่าเป็น Python ด้วยไหมแล้วแต่นะครับอันดับแรกคุณต้อง segment ให้เจอก่อนแล้วคุณจะไปเจอ channel ที่เขาอยู่กัน นะครับอย่างเช่นฝั่งของ Researcher Machine Learning Engineer เนาะฝั่งไม่ใช่ Machine Learning Engineer ฝั่ง Machine Learning ฝั่งคนทำ AI เนาะก็จะไปสิงกันที่แบบ PyThai NLP สิงกันอีกกลุ่มหนึ่ง Data Analysis อะไรพวกเนี้ยมันก็จะอยู่ตามกลุ่มซึ่งคุณก็ต้องดูอีกว่า Content ของคุณเนี่ยมันเหมาะกับการที่จะเอาไปโปรโมทหรือเปล่ามันมี value จริงๆหรือเปล่าการที่คุณทำ Content นาน ไม่ได้การันตีว่า Content นั้นคนจะชอบ นะครับเพราะว่าคุณอยากเล่าในสิ่งที่คุณอยากเล่าแต่คุณไม่ได้หยิบสิ่งที่เป็น pain point หรือว่า สิ่งที่คนกำลังอยากรู้นะครับถ้าคนอยากรู้น้อย คุณทำ Content ดีแค่ไหน คนก็ดูน้อยนะครับเพราะว่า demand มันน้อยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง Channel แล้วก็ Distribution เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับถ้าคุณ ทำแล้วคุณไม่ได้โปรโมท ก็ไม่ต้องแปลกใจคนจะดูน้อยนะครับ ถัดมานะครับ บางคนก็จะถามมาแล้วจะไปหา Channel ได้อย่างไรนะครับ จริงๆก็มีเรื่องของ keyword นะครับผมในเรื่องของ keyword ถ้า trick ของผมฝั่ง Programming นะครับ เอา keyword ที่คุณทำเนี่ยเอาไป search ในตัว Facebook Search เลย แล้วคุณก็ไปดูว่ามีใครโพสต์ถึงเรื่องนี้บ้าง หรือว่ามีเพจไหนพูดถึงเรื่องนี้บ้าง หรือมี Facebook Group กลุ่มไหนพูดถึงเรื่องนี้บ้าง Let's say ผมพูดถึง VLLM เนาะฝั่งซอฟต์แวร์ VLLM Inference AI พูดถึงอะไรกัน VLLM Inference AI LLM นะครับแล้วก็ไป search ใน Facebook Post ดูว่ามีใครโพสต์ถึงเรื่องพวกนี้บ้าง ผมก็ค่อยเข้าไปสิงในกลุ่มนั้นๆ อันนี้เป็นวิธีการหาอย่างง่ายนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณโปรโมทถูกกลุ่ม คุณได้ ผมไม่อยากใช้คำว่าได้ engagement เพิ่ม มันได้ engagement เพิ่มแหละ แต่ปัจจัยที่มันทำให้คุณได้ engagement เพิ่ม ไม่ใช่เพราะว่าคุณโปรโมทถูกกลุ่มแล้วคุณได้ engage process ของมันจริงๆ คือคุณโปรโมทได้ถูกกลุ่ม มีคน reach มากขึ้น มีคน aware มากขึ้น คนถึง convert มาเป็นจำนวนของ engagement นะครับ ยกตัวอย่าง การทำ Content เหมือนคุณเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ การอยากได้ engagement คือคนเดินเข้าร้าน ใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่คุณจะได้คนที่เดินเข้าร้านเนี่ย คุณต้องมีจำนวนคนที่เดินผ่านหน้าร้านของคุณ มากกว่าจำนวนของคนเข้าร้าน ยกตัวอย่างเมื่อกี้เราพูดถึง Channel Distribution เนาะ มันคือการหาว่า location ไหนที่มีคนเดินผ่านเยอะๆ ตรงไหนชุมชนไหนที่คนยัง active กันอยู่ คุณถึงเอา Content ไปลง เพราะว่าคุณไม่สามารถขัดได้นะครับ ถ้าคนเดินผ่านหน้าร้านคุณ 10 คน คุณบอกว่าคุณอยากได้คนเข้าร้าน 20 คน หมายความว่าคนเห็นโพสต์ของคุณแค่ 10 คน แต่คุณอยากได้ engage 20 ครั้ง 20 engagement มันเป็นไปไม่ได้ มันผิดกฎธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่คุณโปรโมทถูกกลุ่มถูก channel มันคือการที่คุณไปหาคนเดินผ่านหน้าร้านมากขึ้น ส่วน conversion rate คนจะเดินเข้าร้าน คนจะ engage กับคุณมากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับหัวข้อ ขึ้นอยู่กับคุณภาพของ Content นะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนั่นเอง โอเค ผมยกตัวอย่างอีกนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับการทำตัว VulturePrime เนาะ VulturePrime คือก่อนหน้าที่จะมาทำ Float16 ตัวนั้นก็ได้ engagement หลักร้อยหลักพันไปเยอะเหมือนกันนะครับ ยอดแชร์ ยอดคนคอมเมนต์ คนแท็กคนอื่นมาอ่านในโพสต์มีนะครับ demand ฝั่ง Developer โพสต์แต่ละเรื่องเป็นเรื่อง niche ไปเลยนะครับ แต่ต้องเข้าใจ character ของคนที่เป็น audience ของคุณก่อนนะครับ audience ฝั่งโปรแกรมเมอร์ฝั่ง Developer เนี่ย คือบางครั้งเขาแชร์ไป เขาปิดเฟซเขาปิดเป็น private เพราะฉะนั้นคุณจะไม่เห็นว่าเขาแชร์แล้วเขามีคอมเมนต์ยังไง แต่ถ้าคุณจะ อนุมานว่ามันไม่มี demand เลย ผมมองว่าไม่จริง คนที่อยู่ใน Ghost Mode คนที่อยู่ใน private mode และยังเล่น Facebook ในไทยอยู่ที่เป็น developer ค่อนข้างเยอะ นะครับผม เพราะฉะนั้นผมมองว่า demand ตรงนี้ยังมีอยู่ไม่ได้ไม่มีนะครับ ขอแค่คุณทำ Content ที่ดี Content ที่มี value นะครับ value คือไปตอบคำถามสำหรับ หัวข้อที่คนอยากรู้นะครับ ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากเล่าเนาะ โอเค อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไปเรื่องแนวทางการทำ Content นะครับผม มีเรื่องของ audience กับประเภทของ Content ด้วย เรื่องนี้มันเป็นเรื่องต่อยอดเนาะว่า Content บางประเภท อย่างเช่น Content long form Content ที่เป็น tutorial example เนาะ ฉันจะทำ Content แบบไหนดีกับ audience แต่ละแบบนะครับ มันได้result ออกมาไม่เหมือนกัน ผลลัพธ์ออกมาไม่เหมือนกันนะครับผม ถ้าคุณอยากได้ conversion อันนี้ผมสรุปมาให้เลยไวๆนะครับผม ก็ถ้าคุณอยากได้ awareness อยากได้ reach เยอะๆ อยากได้คนแชร์เยอะๆ จริงๆ Content ฝั่งที่เป็น infographic Content ฝั่งที่เป็น cheat sheet ต่างๆ พวกนั้นเนี่ย engage ค่อนข้างดี ได้แชร์ได้ reach ค่อนข้างดี คุณทำอินโฟกราฟิกมาแผ่นหนึ่ง แล้วคุณเอาไปแปะลงตัวสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทยเนาะทุกคนควรจะรู้จักเนาะ ในกลุ่มนั้นเนาะเดี๋ยวก็คุณทำไปสัก5โพสต์10โพสต์มันจะมีสักโพสต์หนึ่งแหละที่คนแชร์หลัก 10 หลัก 20 อันนี้ก็จะเป็น Content ที่คุณจะได้ยอด แชร์ นะครับยอดแชร์เยอะๆ แต่บางครั้งเนี่ยถ้าอยากทำ Content ที่เป็น intensive Content ที่คนมีเวลาดูมากขึ้นนะครับ ก็พวก long form ใน YouTube algorithm ผมมองว่าค่อนข้างดี นะครับผมสำหรับ Content ที่เป็น long form แล้วก็ developer ส่วนใหญ่จะชอบ search YouTube อยู่แล้วนะครับเวลาหาอยากจะเริ่มทำ1 2 3 4นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เลือก Content ให้เหมาะกับแพลตฟอร์มกับสร้างความคาดหวังให้ถูกต้อง นะครับ คุณจะได้คนติดตามเพจหรือยอดไลค์ของคุณน้อยมาก ถ้าคุณทำพวก long form และโพสต์ใน Facebook เนาะแต่คุณจะได้กลับกันคือ ออร์แกนิกระยะยาวเนี่ยคุณได้คนติดตามใน YouTube เนี่ยเยอะขึ้น แต่ถ้าคุณอยากได้แค่ยอดแชร์ยอด คอมเมนต์ยอดไลค์นะครับ ทำพวกอินโฟกราฟิกหรือทำสรุปสั้นๆ ไม่เยอะcheat sheet พวกนี้ ดีกว่านะครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากได้อะไรจาก audience นะครับผม ถัดมา Quality ของ Content นะครับ จริงๆแล้วมองว่า Content ที่ผมบอกไปเนาะ effort ในการทำแต่ละ Content ไม่เท่ากัน คุณทำอินโฟกราฟิก คุณรู้อยู่แล้วทำอินโฟกราฟิกใช้เวลาน้อยกว่าคุณทำ blog post 1บล็อก ทำ Git example 1 Git example ทำ1 playlist นะครับ อันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากทำขึ้นมาเพื่ออะไรอีกอย่างหนึ่ง บาง Content ทำมาเพื่อ leverage Content เดิม หรือเอามา repost Content เดิม บางครั้งคุณอาจจะทำ long form video แบบนี้นะครับผมแล้วคุณค่อยเอาไปตัดเป็น short ค่อยเอาไปสรุปเป็นอินโฟกราฟิก ค่อยเอาไปทำอย่างอื่น ก็ได้ อันนี้คือการ leverage content ที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ effort เนี่ย ถ้าเป็นสูตรสำเร็จเลยอินโฟกราฟิกนั่นนู่นนี่ทำง่ายทำไว ได้ engagement ไว คนเห็นผลชัด แต่ว่า ในระยะยาว SEO มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่พวกออร์แกนิกต่างๆนะครับ เทียบกับทำ YouTube เทียบกับทำ long form video ได้ออร์แกนิกที่ได้ระยะยาว sustain ที่ค่อนข้าง ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้น effort ในการทำโพสต์แต่ละโพสต์ Content แต่ละ Content มันไม่เท่ากัน ก็พิจารณาในการที่เราเลือกทำกับ strategy ที่เรามีด้วย นะครับ ไม่ใช่คุณอยากทำอินโฟกราฟิกแล้วมีคนติดตาม มันค่อนข้างจะขัดนะครับ ส่วนใหญ่เราจะยอม subscribe ติดตามอะไรที่มัน ถ้าโปรแกรมเมอร์นะ ที่ผมเห็นหลายคนคือแบบ ที่ intensive จริงๆ เชิงลึกจริง ๆ นะครับผม หรือแม้แต่ Content ที่ AI ทำได้ ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ อย่างเช่น Content พวกแปลบทความแปล article ผมมองว่ามันไม่ค่อยได้อะไรนะครับ แล้วมันก็เป็น noise มาก ๆ บางคนพยายามสแปมใช่ไหมครับ ก็ คนไม่ได้ติดตาม เพราะว่าคุณแปลดีหรอกนะครับ คน ส่วนใหญ่คนจะให้ value กับเรื่อง brand image กับเรื่องสุดท้ายแล้วคุณให้ value อะไรกับผู้ฟังมากกว่านะครับ ไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือ พูดถึงอีกเรื่องหนึ่งคือ brand image แล้วคนตามตามอะไรนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนตามตามเพราะ opinion ของคนพูดซะมากกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น opinion ไม่ว่าจะเป็น stat นะครับ หรือว่าเป็น insight ของคนพูดนะครับ ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับเรื่องเมื่อกี้ที่ผมพูด บทความแปลมันไม่ได้อะไร ถ้าเราไม่ได้ให้ opinion เราไม่มี insight เราไม่มี stat หลังบ้าน นะครับผม ก็จะกลับมาเรื่อง brand image brand image คือบางคนอยากจะทำ Content แต่ไม่อยากจะออกตัวแรง หรือบางทีไม่กล้า confirm ว่าตัวเองเป็นกูรูใช่ไหมครับ จริงบางเรื่องเราไม่จำต้องเป็นกูรูก็ได้เนาะ เราสามารถทำ Content โดยที่เราให้ opinion ได้ แต่เราไม่จำเป็นต้องฟันธงก็ได้นะครับ สิ่งที่ฉันทำอยู่อาจจะไม่ใช่ best practice แต่อย่างน้อย เราสามารถ suggest คนอื่นได้ว่าเราสามารถแนะนำคนอื่นได้นะครับว่าสิ่งที่เรากำลังแนะนำอยู่ทำเป็น tutorial เนี่ยเราทำบนข้อจำกัดอะไร และเราอยากจะเอามาทำเพื่อแก้ปัญหาอะไร นะครับ ถ้าทำแบบเนี้ย ผมมองว่าคนชกกลับน้อย <laughs> นะครับ แต่เรื่องหนึ่งก็คือบางครั้งการที่เรามีจุดยืนแย้งกับ AI แย้งกับนั่นนู่นนี่ การที่คุณมีจุดยืน การที่คุณมี brand image ที่ดี คนจะจำคุณมากกว่าแค่ Content ที่คุณทำ นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ brand image ผมเห็นหลายคนแล้วที่แบบทำ Content แล้วแบบกลางๆเนาะไม่ค่อยกล้าพูดเรื่องนั้น ไม่ค่อยกล้าพูดเรื่องนี้ บางทีมันก็ play safe แหละ แต่มันไม่ ได้ หวือหวาเนาะแล้วก็บางอย่างมันเป็น insight เนี่ยเราแชร์ไม่ได้นะครับ หลักๆผมก็มองว่า แชร์ insight หรือว่าแชร์ความเห็นตัวเองเนี่ยแชร์ได้นะครับ ไม่มีปัญหาแล้วก็ควรจะแชร์ด้วย เพราะว่าคนติดตามเพราะว่าอยากจะรู้ว่าเราคิดอย่างไร นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับใกล้จะจบแล้วนะครับ ก็คือ value ของการเป็น content creator มีอะไรบ้างนะครับ เราจะรับสปอนอย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่าเราทำไปเพื่ออะไรนะครับ content creator ในมุมผมก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าอย่างเช่นในมุมผมเนาะเป็น founder ของ startup ใช่ไหมครับ สิ่งที่ผมได้มากที่สุดทุกวันนี้คือได้ exposure ได้ marketing นะครับ การทำ Content ตลอด 2 ปี 3 ปีที่ผ่านมา ไม่ได้ทำสม่ำเสมอมากนะครับ แต่อย่างน้อยก็มี visibility ในวงการระดับหนึ่ง ก็ทำโพสต์บ้างไม่โพสต์บ้างนะครับ สิ่งที่เราได้คือเราได้เวลาอยากจะ launch อะไร หรือว่าอยากจะ introduce feature อะไร เรา introduce บนเรามีสื่อของตัวเองละกัน เรามีเป็น own media ของตัวเอง นะครับผม ซึ่งการที่เราโพสต์ครั้งหนึ่งเนี่ยเทียบกันถ้าเรามี own media กับเราไป paid media ก็คือไปจ้างคนอื่นโปรโมทเนาะ value มันต่างกันเยอะนะครับ อย่างเช่นถ้าผมอยากได้ engage หลักหมื่น อย่างที่ launch serverless ไปเนาะถ้าผมไปทำ paid image ผมน่าจะเสียหลัก ไม่รู้ดิ let's say อาจจะหลักแสนหลักล้านมั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่สื่อที่ผมเลือกอีกทีหนึ่งเหมือนกัน แต่มันช่วย ประหยัดเงินนะครับ ถ้าในแง่ของ founder startup ก็ควรที่จะทำนะครับ เพราะว่า เงินคุณก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับ อะไรทำได้ก็ทำนะครับ แล้วก็เรื่องทำ brand image เรื่องทำ content creator มันทำได้ตั้งแต่เนิ่นๆ อีกเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้ทำงานเป็น founder ไม่ได้เป็น dev advocate dev rel สิ่งที่คุณทำแล้ว value ได้อะไรบ้างนะครับ ในส่วนของผมมองเนี่ยผมมองว่า1นะครับ ถ้าใครที่กำลังจะหางานหรือมี plan ย้ายงานในอนาคต ผมมองว่าการทำ Content Creator การมีอะไรที่เป็น Publication นะครับ การโพสต์ต่างๆ การเขียนบล็อกต่างๆ การทำ tutorial ต่างๆ ทิ้งไว้เนี่ย ผมมองว่ามันเป็น time stamp ที่ดี เวลา เปรียบเทียบ portfolio ของเรากับคู่แข่งนะครับ อย่างน้อยเรามีสิ่งที่เรียกว่าเป็น track record Let's say ว่าผมพูดเรื่อง AI อย่างเงี้ย ผมเคยเขียนบล็อกเรื่อง AI ทำ linear regression ทำ analysis ตั้งแต่ปี 17 หรือ 18 มั้ง ผมมีบล็อก Medium นะครับ อย่างน้อยมันการันตีได้ว่าผมเคยทำเรื่องนี้ตั้งแต่ปี 17 18 นะครับเพราะฉะนั้นมาทุกวันนี้ผมจะเคลมว่ามีประสบการณ์ในวงการ AI 5 ปี 6 ปี มันไม่มีใครเดาเพราะว่าเรื่อง ที่เราเขียนไว้มันก็ยังเป็นหลักฐานชั้นดีเป็น track record ชั้นดีนะครับว่าเราเคยรู้เรื่องนี้มาแล้วนะครับเราเข้าใจและเราก็แชร์เรื่องพวกนี้นะครับเรื่องของโปรไฟล์สำหรับคนที่อยากจะย้ายงาน อีกเรื่องนึงนะครับ เป็นเรื่องของ self esteem เนาะบางคนอยากจะ contribute อะไรให้กับ community ให้กับคนอื่นบ้างนะครับ อยากจะเป็นที่รู้จักบ้าง อยากจะเป็นที่ยอมรับบ้างนะครับผมก็ ทำ Content Creator คุณก็ได้ self esteem ที่ดีนะครับ กลับมาเหมือนกัน แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือบางคนอยากทำเพื่อสังคมเนาะฉันอยากรู้เรื่องนี้ฉันอยากจะ contribute เรื่องนี้ หรือบางที เมื่อก่อนติดปัญหาตรงนี้เยอะจังเลย ฉันอยากจะไม่อยากให้คนอื่นติดปัญหาเหมือนกัน คนอื่นเคยติด bug ตรงนี้ ฉันก็อยากเอาโพสต์ bug ตรงนี้ให้กับ สอนคนอื่นบ้างเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องมาเสียเวลา struggle นาน นะครับ อันนี้ก็เป็น value ของการเป็น content creator ส่วนการจะได้สปอนเซอร์ มองว่า ยาก นะครับ ถ้าคุณจะหวังอยู่ด้วยสปอนเซอร์ คุณจะหวังอยู่ด้วย อะไรล่ะ มีสปอนเซอร์เนาะ มีเรื่อง monetization บน YouTube เนาะ ยังยากอยู่ นะครับสำหรับคนไทย ถ้าใครกะจะได้2เรื่องเนี่ยผมมองว่า ยาก แต่ว่าสปอนเซอร์จริงๆก็ ผมคิดว่ามีโอกาสในอนาคต2ปี3ปี5ปีผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ปัจจุบันผมยังมองว่า at the moment ยังยากอยู่ นะครับผม โอเค ก็ สุดท้ายนะครับผม ถึงเวลาขายของนะครับ ก็สำหรับ Content Creator ท่านไหนนะครับ ฝั่ง AI ฝั่ง HPC กำลังหา GPU ใช้งานอยู่นะครับ Float16 ของเรามี GPU Credit ให้คุณ Request มาขอใช้ได้ นะครับ ผมให้ 100% เลย